สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าไปเก็บ มะระ มันอยู่บนต้นมะม่วงย่าปล่อยให้เลื้อยขึ้นต้นมะม่วงไป มันก็หลงอยู่เนี่ย เกือบแก่เลยอ่ะย่าก็ไปเจอ ก็จะเก็บมา ไว้แกง เย็นนี้ย่าจะแกง มะระกับปลาดุก แกงคั่วมะระ แกงปลาดุกใส่มะระนี่แหละ2 ลูกเลยย่าก็ว่าจะแกง ลูกใหญ่มากเนี่ยหลงอยู่อ่ะแต่เกือบ มีอยู่ลูกนึงเกือบแดงเลยอ่ะเนี่ยลูกนี้แดงและผิวนั่นแหละผิวจะแดงแล้วเนี่ย ย่า ไปเจอย่าไม่ได้ลงไปตรงนั้นไงเพราะว่า มันที่มันไม่เสมอกันย่าขาไม่ดีไงหัวเข่ายังไม่หายดีย่าก็เลยเพิ่งไปเจอเนี่ยลูกใหญ่มากลูกใหญ่มากค่ะเนี่ยก็เลยมาถ่ายให้ดูว่า ของเราก็เก็บได้นะ เป็นลูกใหญ่มากแล้วมันหลงตาไง ย่าก็มาเพิ่งเจอไง แล้วย่าก็เกียมเขียงมาแล้วย่าก็ว่าจะหั่นมะระเนี่ยเดี๋ยวจะแกงละ ย่าจะหั่นมะระนี้ เนี่ยเกียมเขียงมาเขียงก็แตกแล้ว ย่าก็เกียมเขียงมาย่าจะหั่นมะระ ไว้ จะแกงเย็นเนี้ยแหละ หั่นเสร็จก็จะแช่น้ำเกลือแล้วก็จะแกงเลยจะแกงมะระกิน มะระกับใส่ปลาดุกย่าจะแกงคั่ว แกงกินสัก2 วันเลยพรุ่งนี้อีกวันวันนี้วันเย็นวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเพราะย่าแกงทีย่าก็จะต้องแกงกิน2 วัน วันนี้ มะระ2 ลูกเลยเพราะมะระน่ะย่าชอบกิน เดี๋ยว แช่น้ำเกลือหน่อยก็จะออกขมนิดๆจะไม่ขมเยอะอาจจะไม่ขมเลยก็ได้แช่น้ำเกลือ ย่าก็เลย มาถ่ายเก็บไว้ดูว่าย่าก็มีความสามารถปลูกมะระได้กินเหมือนกันนะลูกใหญ่มากเนี่ย เวลาย่าได้ผักมาทีย่าก็จะทำกับข้าวหม้อใหญ่ๆไว้ทีหนึ่งไม่รู้ลูกเขาจะกินกันหรือเปล่า แต่ย่าอยากกินแกงคั่ว ย่าจะแกงมะระกับปลาดุก ย่าชอบกินต้มจืดก็จะเบื่อแล้ว ก็เลยว่าจะ ให้มอเตอร์ไซค์ไปซื้อปลาดุกมาแล้ว ซื้อปลาดุกมา110 บาทมั้งมอเตอร์ไซค์บอก3 ตัวเขาบอก110 บาทย่าก็ไม่รู้เขาหรอก ก็ให้เขาไปซื้อให้เรานี่ เท่าไหร่ก็เท่านั้นน่ะ แล้วก็ นี่ก็ได้มะระ ภูมิใจมากได้มะระสองลูกเนี่ย ภูมิใจมากลูกใหญ่ แต่อันเนี้ยตรงนี้แดงแล้วเนี่ย เนี่ยดีนะไปเห็นซะก่อนนะ ถ้าไม่เห็นแดงก็ต้องเอาไว้ทำพันธุ์ แต่ย่าเลยนึกได้ว่า โอ้ แกงกินดีกว่าวะ แกงกินเลย แกงเลยดีกว่า ก็วันนี้ก็มาอวดมะระนี่แหละ วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้ คืออวดมะระ เก็บมะระ มะระหลงอยู่ เก็บได้สองลูก ก็จะแกง เดี๋ยวก็จะแกงแล้ว จะแกงปลาดุก แกงปลาดุก แกงคั่วปลาดุกกับมะระ วันนี้ก็มาอวดแค่นี้ คลิปสั้นๆ วันนี้ก็สวัสดีจ้า